นี่ก็เป็นสิ่งดีที่เราจะก้าวเข้าไปหาความเป็นสิ่งนี้ท่านเรียกว่าสุคโต เป็นผู้ดำเนินไปดีแล้วเป็นผู้เป็นไปด้วยดีหรือเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีหรือเป็นผู้ไป ดำเนินไปดีแล้วก็ได้สุคโตคโตคตะก็แปลว่าดำเนินไป สุก็ดีเป็นคำกลางใช้กับพระพุทธเจ้าก็ใช้ใช้กับพวกเราก็ใช้ สุคโตใช้ได้ทั่วไปหมดเป็นคำกลาง สำหรับพระพุทธเจ้าเราใช้กันจำเพาะของท่านเองจริงๆไม่ต้องไปมีใครละลาบละล้วงของท่านก็คือคำว่าตถาคโต สำหรับพระพุทธเจ้าเท่านั้นเราใช้คำว่าตถาคโตของท่านสำหรับผู้ที่มีอะไรมากๆหน่อย เราก็เรียกพระ ผู้ที่มีหรือว่าสมณพราหมณ์ผู้ที่มีมากหน่อยนั้นว่าสมัคคโต ถ้าเรียกของทุกคนก็เรียกกลางๆว่าสุคโต อย่างนี้เป็นต้นนี่ก็แบ่งแยกให้ฟังเล็กน้อยนะสำหรับผู้ไปดีแล้วไปดีอย่างไร ก็ผู้ที่ได้สิ่งต่างๆที่อธิบายมานั่นแหละเป็นคุณธรรมมาไล่ๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆ พระพุทธเจ้าท่านมีสุคโตอันสมบูรณ์ถึงขั้นตถาคโตท่านมีหมดสุคโตสมัคคโตตถาคโตท่านมีหมดแล้ว อาตมายังอาจเอื้อมใช้คำว่าตถาคโตไม่ได้ ไม่ได้แต่มีคนชอบประชดประชันอาตมาว่าอาตมาจะเป็นศาสดาซะเองชอบประชดประชันบาปปากของเขา และบาปชีวิตของเขา ใครยัดเยียดอาตมาประชดประชันอาตมาก็ต้องบาปไปจริงเพราะว่าอาตมาไม่จริงอาตมายังไม่ได้เป็นจริงและอาตมาก็ไม่ได้ไปรับสมอ้างไม่ได้ไปคุยโอไม่ได้ไปคุยโม้ไม่ได้ไปยืนยันกับใครว่าอาตมาเป็นเช่นนั้นแต่เขามาประชดอาตมาประชดประชันมันก็บาปไปแต่ละตัวแต่ละคนนะ ในสุคโตก็คือการดำเนินไปดีได้สิ่งที่ดีนั้นดำเนินไปจริงมีจริงพวกเราก็มีสุคโตตามฐานะ ได้ดีดำเนินมาดีตามฐานะแต่ละบุคคล